สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้เรามีในเกมที่มีชื่อว่า GLADIATOR Legends นะครับก็ ทุนอยู่ที่ สองจุดแปด เอ็ม ไม้ หนึ่ง เอ็ม มีแน่วันนี้น่าจะได้มีแน่แต่คงไม่ใช่ไม้แรกเพราะ ถ้าใครจำได้เราเพิ่งแตกกับมันไปเมื่อไม่นานมานี้นะแต่ค่อนข้างใช้ ใช้แรงเยอะมากกับกว่าจะแตกกับมันได้คือค่อนข้างยากเนาะค่อนข้างแตกยากมากๆ อ่ะ รู้กันอยู่แล้วจ่ายยังไงรับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำเล่นตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เรื่อยๆ เจ็ดสิบห้าไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่มีคูณอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ ท่านี้ ยังไม่ได้หมีนะครับ นี่มันจะคูณได้เยอะหรือได้น้อยมันยังไม่สำคัญมันสำคัญตอน ที่จะได้ควรจะได้เยอะคือตอนที่ได้หมีครับเนี่ยมีหมีแล้วควรจะแบบมีหลักร้อยเจ็ดสิบห้าห้าสิบอะไรก็ตาม เพราะแบบ โอ้โห เรียบร้อยโอกาส หลุดมือไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วมีแต่โอ้โหถ้าได้คือแตกเลยเนี่ย ห้าร้อยถ้าได้คือเรียบร้อยเลย รอบล่าสุดที่เราเล่นกับมันไปคือเราได้หมีคูณสิบนะครับ แล้วมันคูณสองร้อยห้าสิบมั้งเออ เป็นคูณสองพันห้าเนี่ย ล่าสุดนะ แต่ใช้เวลาเล่นนานมาก ยื้อกันมายื้อกันมา เออมีหมีแต่ไม่นี่อีกเอาเอาเข้าไปมึง จบเถอะไม้เนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วว่ะเพื่อนเออจบเถอะ เกลือมากไม้นี้ เกลือจัดเลยนะคุณผู้ชมฮะ เราก็จะอัปเกรดราคาแรงเลยแล้วกันนะ เจ็ดร้อยห้าสิบเค ป่ะ แล้วหลังจากไม้นี้ ผมจะไม่ปล่อยให้รอนานครับคือใส่เลย หนึ่ง เอ็ม รู้เรื่องกันไปเลยนะเล่นบ่ายโมงนะ ยี่สิบห้า ข้ามไป ปึ๊บมึงย้ำที่เดิมทำไมวะน่านโอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ย้ำที่เดิมสามรอบแล้วนะฮะ คือ ข้าม ข้ามถ้าคูณไม่เยอะข้ามครับผม อย่าบอกนะไม้นี้ ราคาแรงอยู่นะ เจ็ดแสนห้า นี่คือ โอ้โห ถ้าไม่ได้หมีนี่ช็อกแน่นอนอ่ะ และเหมือนจะ มันได้เวลาแล้วฮะ มันได้แล้วฮะ ก็วัดกันไปเลยเนาะ ยื้อไปก็เท่านั้นครับถ้าคนมันจะแตก แต่ไม่เอาแบบไม่ได้หมีเธอขอร้องละมันแย่ไปว่ะ เจ๊งยับไป นั่นแหละ ทีเดียวขอมีดีๆโอ้โห โอ้โห โอ้โห ห้าสิบ มึงไม่คิดจะชนะเลยจริงๆว่ะไอ้คูณเยอะๆเนี่ย โอ้โห เอาวะเปิดหมีไว้หรือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดละผมว่าในการเวลาเล่นโอ้โหนั่นไงไม่มีหมีชนะมึงว่าไง คนดูมึงว่าไง จะเหลี่ยมกันอย่างเดียวเลยเฮ้ยโอ้โหข้ามเลยครับนี้ไม่มีประโยชน์นะครับหนึ่งกับสองเอามาทำเชี่ยอะไรฮะขออภัยในคำหยาบ มาดีๆ ปึ๊บห้าสิบเหอะโอเคเนี่ยพอคุยกันได้หน่อย เออแล้วคูณสี่ชนะด้วยอันนี้อาจจะไม่เจ๊งนะตอนเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ะ แต่กำไรไม่น่าได้ นะครับ ไม่น่าได้เยอะถ้าได้ก็ได้ไม่เยอะนะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าได้ เท่าเท่าทุน ยังมาอยู่อ่ะ หนึ่งร้อยไม่ได้ครับ มันจะเลี้ยงเราแล้วก็จบไปนะครับตัดจบไป คือผมรู้แพทเทิร์นเกมของมันอะเอาตรงๆเลยนะ เราสามารถคาดเดาได้ล่วงหน้าเลยว่ามันจะประมาณไหนถ้าคูณได้ประมาณนี้อย่างเงี้ย น่าจะมีกำไรอยู่นิดนึงนะครับโอเคโอเค คือมันไม่เจ๊งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วเว้ยจริงๆนะ ต่อนะฮะ ต่อนะฮะ มาเจ็ดเราเคเราโดนไปหนักเราต้องตามคืนนะ ปึ๊บโอ้โหนึกว่าจะได้ทีเดียว สามตัวไปเลยฮะ แต่คูณก็แย่อยู่ดีว่ะ คูณแย่มากนะ เออมาอีกครั้งหนึ่งครับ อีกครั้งหนึ่งครับมาดูกันนะเป็นยังไงปึ๊บ อย่านะดีๆมันต้องมีดีๆบ้างโอ้โหเพื่อน โอ้โห กูถามจริง อ่ะ ตามนั้น อืม อืม โดนแน่ตอนเนี้ยไม่ต้องสืบเลย ไม่ต้องสืบเลยดูทรงแล้วนะ ยับด้วยนะฮะประเด็นคูณร้อยโอ้โห ถ้ามานี่เจ๊งผมอาจจะเลิกเลยผมรู้สึกว่าผมขอขอเก็บไว้หน่อยแล้วกัน ถ้ามาโดนอย่างนี้ชิบหายแน่หมดหมดเลยอ่ะเนี่ย เกินไป วันนี้โดนนะครับวันนี้โดนจริงขนาดเรารู้สึกว่าบางทีได้ได้ดีเลยนะฮะ เปิดมาได้พร้อมหมีแต่แบบ คูณก็แย่ ต่อให้คูณดีก็ต้องมาลุ้นอีกอยู่แล้วอ่ะเออ ไม่ชนะจริงว่ะ คูณเยอะก็ไม่ชนะจริง เอาหมีมา เอาหมีมา โอ้โห มาไม่ได้ หนักเลยนะเนี่ยเอาจริงหนักเลยอ่ะคุณผู้ชมครับดูจากตรงนี้แล้วก็รู้แล้วนะ โอ้โห เห็นไหมคือ ทุกครั้งที่ไม่ได้หมีจะชนะ มึงบ้าปะเนี่ย มึงแกล้งกูแล้วแหละ มันแกล้งเราแล้วแหละผมว่านะ เนี่ยชนะ ไม่มีหมีไง อ๋อ ขออีกไม้หนึ่ง ขออีกไม้หนึ่งให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยมาขนาดนี้แหละ ทำเกินไปว่ะชมรมคนชอบหมี นะครับทำเกินไปมาก อย่างนี้ผมจะฟ้องนะครับ สมาคมคนชอบหมีไม่ยอม ต้องห้าร้อยปาฏิหาริย์เท่านั้นว่าตอนนี้คูณห้าร้อยปาฏิหาริย์ อย่าลืมแถวแรกนะเพื่อนนะ อย่านะเพื่อน อย่าเออ ห้าร้อยเท่านั้นที่จะเปลี่ยนโลกคือห้าร้อยเท่านั้นห้าร้อยมาจริงห้าร้อยมาจริง ห้าร้อยมาจริงและห้าร้อยได้ด้วยอีกห้าร้อยไปแหม คูณอะไรขอแค่ไม่ใช่สอง ขอแค่ไม่ใช่ เรียบร้อย เอาแล้วเรามารอดูกัน ว่า จุดจบ ของชมรมคนชอบหมีมันจะเป็นยังไง คุณผู้ชมผมไม่เคยเห็นตัวเลขนี้ในเกมนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้คูณเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลย คือไม่คิดว่าจะ คิดว่าน่าจะได้สองแน่นอนอ่ะเพราะมันสิบนี่มัน มันเยอะไป เฮีย เท่าไหร่วะ โอ้โหมันเยอะแบบ โอ้โห แม็กวินป่ะวะเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบ สิบสองโอ้ เฮีย ใครเห็น ก็ว่าหมด คุณผู้ชมอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ กับการได้คูณที่เยอะขนาดนี้ในเกมนี้ ผมอยากรู้ว่ามันแม็กสุดเท่าไหร่วะเกมนี้ขอหาดูก่อนนะครับคุณผู้ชม ไม่คิดไม่ฝันฝันที่ไม่กล้าฝันฝันที่ไม่เคยหวังว่าจะได้ นะครับแม็กวินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เท่าครับ ถ้า หนึ่งหมื่น เท่าก็เท่าไหร่ ยี่สิบห้า เอ็ม เหรอ เออใช่นะฮะคุณผู้ชม โอ้ จะบ้า โอ้อันนี้เยอะจริงอันนี้เยอะมากคุณผู้ชมตั้งแต่เคยได้มาเลยนะครับแล้วมันมาในไม้ละ หนึ่ง เอ็ม เรากำไรทั้งหมด สิบ เอ็ม โอ้โหใจสั่นมือสั่นเลยตอนนี้คือ ผมไม่คิดจริงๆว่ามันไม่น่าเหลือแล้วมัน รอแค่ว่าจะออกตอนไหนไงแล้วที่ผมรู้สึกดีที่ผมเล่นอีกไม้หนึ่งที่แรกผมจะพอแล้วนะฮะ โอ้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ดราม่าเนี่ยมีแน่นอนนะงดดราม่ากันนะครับดูกันเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น สวัสดีครับ